มาถึงเรื่องราวต่อไปทุกวันนี้นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยส่วนมากก็จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ใช่
แล้วซิงเกิลนั้นก็ประสบความสำเร็จเกือบทุกเพลงเลยหลายร้อยแบบแบบหลายวิวหลายล้านวิวอ่ะ
ค่ะ อ่า
ศิลปินที่มีค่ายเพลงและสร้างศิลปินมามากมายอย่างคัตโตะกับลิปตาเนี่ยคุณแทนลิปตาเนี่ยเจ้าตัวก็ทำเพลงให้โบเมลดา แล้วก็กับเพลงแบบแฟนผมน่ารักดังมาก
อ่า
ดังแล้วคนร้องตามใน TikTok คือดังมากๆยี่สิบล้านวิว
โอ้โห
ไปเจอเจ้าตัวคุณคัตโตะกับคุณแทนเนี่ยต้องถามเลยว่าศิลปินในค่ายคุณไม่ใช่สิศิลปินที่คุณแต่งเพลงให้ร้องคนนี้เขาเป็นยังไง
อ่า
ชมเลยแหละชมเลยชมยังไงไปชมกันค่ะ
คนนั้นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินรุ่นพี่ ต้องบอกก่อนเพราะว่าเขาอะเดบิวต์ก่อนลิปตานะ
ใช่
เขาคือยุคกามิกาเซ่นะครับเขาคือมาก่อนลิปตา เพราะฉะนั้นเขาถือว่าเขาถือว่าเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่เราเป็นเป็นการรวมตัวกันที่มันถูกต้อง
รุ่นพี่เรา
คือผมว่าด้วยตัวเพลงก็เหมาะกับน้องเอ่อมีท่าเต้นที่มันน่ารักทุกคนเอาไปเต้นได้ ทุกวันนี้ลิปตาก็เอาเพลงนี้ไปร้องด้วยนะ คือผมว่ามันก็ทุกอย่างมันดูเออมันมันดูดีมันมันดูกลมกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
น่ารักน่ารักน่ารัก
เหรอก็จริงๆเขาเรียกว่าไงเนี่ยตอนทำเพลงก็คือทำเพลงเพื่อให้เขาแหละ
อืม ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าไงเขาเป็นคนมีคุณภาพนะทำงานกับเขาเรารู้สึกว่าเขา
อืม
energy เขาดีตลอดเลย ตลอดเวลาเลยคือเวลาทำงานด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์มันพลังมันไม่แผ่ว
อืม
เวลาทำงานด้วยแล้วมันสนุก
ครับ
energy ดีๆออกมาเยอะ
เพลงต่อไปของเขา
จริงๆมีมีมีคุยกันไว้บ้างครับแต่อย่างที่บอกช่วงนี้น้องเขาเนี่ยคิวยากมาก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอให้เขามีเวลาหน่อยแล้วเดี๋ยวกำลังมาแน่นอนฮะ
โอ้โห จริงๆสองคนนี้เป็นคนแต่งเพลงให้วัยรุ่นผู้หญิงดีน่ารักดีน่ารักดีเนาะ
น่ารักคือ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อแต่จริงๆคือแกเป็นคนที่แต่งเพลงมาแล้วสไตล์แกจะเก๋ไก๋นะแม่นะ
เออน่ารักมากเลยเก่งมาก
สไตล์น่ารักเขาบอกว่าต่อไปน้องโบอาจจะมีซิงเกิลที่สองแต่ต้องดูคิวเพราะคิวยากแต่น้องน้องฝ้ายคิวง่าย <laughs> น้องฝ้ายคิวง่าย
อ่า เออเออเออ
<laughs> อยากทำศิลปินแก่ไหมคะ
เออเออ
<laughs> พอได้นะ
น่ารักเออจริงๆทำให้ใครก็ดังหมดแหละเขาคนเก่งอะเนาะ
อ๋อ เก่งเก่งใช
อื่ ม
อ่ะคุณผู้ชมค่ะเราพักกันก่อนดีกว่าเพราะช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาบอกวิธีรับมือกับพวกโรคจิตเพราะว่านางเอกของเราเจอโรคจิตอยู่นะแม่น้องมินนี่
มินนี่มินนี่เอาคืนนะฉายาเขามินนี่เอาคืน
อ่ะ โอ้ช่วง
เออ